สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชกมลหอมม่วงโลจิสติกกลุ่ม หนึ่งศูนย์ห้าสาม ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายแคลคูลัสจากโจทย์ ลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง x กำลังสามลบหนึ่งส่วน x กำลังสี่ลบหนึ่งค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะระบุปัญหาและตรวจสอบรูปแบบ ศูนย์ส่วนศูนย์ แทนค่า x เท่ากับ หนึ่ง ในเศษและส่วน เท่ากับ หนึ่งกำลังสามลบหนึ่งเท่ากับ ศูนย์ และ หนึ่งกำลังสี่ลบหนึ่งเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ดังนั้นรูปแบบ ศูนย์ส่วนศูนย์ เป็นรูปไม่กำหนด ต้องแยกตัวประกอบเมื่อจะหาปัจจัยร่วมค่ะ จะต้องตัดปัจจัยร่วมก่อน ขั้นตอนที่สองนะคะ แยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบของ x กำลังสามลบหนึ่งเท่ากับ x ลบหนึ่งคูณ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งค่ะ x กำลังสี่ลบหนึ่งแยกตัวประกอบได้ x กำลังสองลบหนึ่งคูณ x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ x ลบหนึ่งคูณ x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองบวกหนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ตัดตัวประกอบร่วม x กำลังสามลบหนึ่งส่วน x กำลังสี่ลบหนึ่งเท่ากับ x ลบหนึ่งคูณ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งคูณ x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองบวกหนึ่งก็จะได้ x ไม่เท่ากับหนึ่งค่ะ ตัดปัจจัยร่วมได้เพราะ x ไม่เท่ากับหนึ่งและหาค่าเข้าใกล้หนึ่งอยู่ค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะคำนวณลิมิตหลังตัดตัวประกอบแล้วค่ะ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองบวกหนึ่งจะเท่ากับ หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกหนึ่งคูณหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งจะเท่ากับสามส่วนสองคูณสองเท่ากับสามส่วนสี่ค่ะคำตอบโดยสรุปนะคะ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง x กำลังสามลบหนึ่งส่วน x กำลังสี่ลบหนึ่งเท่ากับสามส่วนสี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ